ขอพาท่านผู้ชมที่เคารพรักพบและสัมผัสกับนางเอกประจำทีมงานครับพบกับนางเอกหน้าหอมแก้มน้องแอมปริญญาครับ
ปิด ประตูใส่กลอน ซบบนหมอน สะอื้นต้องกล้ำกลืนความช้ำ หนุ่มบ้านไกลใจดำไม้ขยำขยี้หมิ่นศักดิ์ศรี ความสาว แม่เตือน เราให้จำอย่าหลงคำจะเปื้อนขาวหากถูกจ้องกินเจ้าต้องกอดเขา เช็ดน้ำตา อย่าไปตามใจตน หลงรักคนรูปหล่อพี่ปอยอ คำหวาน ดังต้องมนคนทัน ฟุ้งตะการไปทั่ว อ้อนคำรักเกี่ยวพา เขาเด็ดดม ชมดอกดวง
สง่างามเหลือเกิน
พอชื่นสวง ก็จากลา ต้องเชื่อคำมารดา
ยืนแนวเลยไหม
ว่า อย่าไปไว้ ใจ รักคนไกล บ้าน ดังตาล ปลูกไว้ ไกล ตา เดี๋ยวคนอื่น มาคว้า แล้วเรา ต้องนอนร้องไห้ คบคนดูหน้า ซื้อผ้า ดูเนื้อนอกใน อย่ามัว
สวย
ลมตัวเพลอใจ ลิ้นลมผู้ชาย เหมือนน้ำบนใบ บอน
งาม
อยากจะเตือนเพื่อนสาวสวยพริ้งพราววัยรุ่นดังดรุณเร่ กบาน กลีบพยอมหอมหวานฟุ้งตะการไปทั่ว
ไปไหน
กินยวนยั่
คนนี้
วพมร
ชอบเด็กชอบเด็ก
เช่น ชายไม้ชื่นชม อย่าหลงลม เลโลกหลอนโปรดฟังคำแม่สอน ว่าช้าก่อนได้พลาง
นี่ครูสลักฮะ เต็มที่
ใครนะ
คอมเมนต์คอมเมนต์หน่อยครูสลัก อักขระชัดเจน
อุตส่าห์เดิน
พวกเธอสามคนเป็นใครกัน
เสียมารยาทที่สุดในโลก
แนะนำให้เขารู้เลยผู้ที่เด่นเป็นสง่าเหมือนหมาอินขี้อยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ลูกเร็วๆเกลๆเหมือนลูกอีมันแก้วนี่
ใคร
มึงเป็นใครกันล่ะ
ลูกชายใครวะพ่อมึงชื่ออะไรธนะ
ไม่ได้อยากรู้ชื่อพ่อชื่อแม่อยากจะรู้พวกมึงเป็นใคร
มึงก็บอกเขาสิมึงลูกของธนะ
เก็บไว้เลยนะมุกนี้นะ
พักเนี้ยมุกแป๊กตลอดเลยนะ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านของใคร
เอาอะไรมากละกู
เป็นบ้านของฉัน
บ้านของเธอ
ใช่
ออกจากบ้านเธอไป
ออกจากบ้านเราดีกว่าให้เขามาอยู่แทน
ใช่ เราเป็นคน
บ้าหรือเปล่า
เจ้าของบ้านออกได้ยังไงเล่า
เราเป็นคนอื่นไปอยู่บ้านจะบ้า
ฉัน
แสดงว่าท่านน้ำมังมหารามินเนี่ยรู้ใจเรา
เฮ้ยหมายความว่า
เห็นว่าเราชอบสาวๆสวยๆพอเราเข้ามาอยู่บ้านวันแรก
โอ้โห ไม่ใช่ว่ะ
จัดให้